สวัสดีค่ะพี่น้อง ถ้าว่าเรื่องผ่าบักมี่หรือผ่าขนุนนี่เป็นอีหยังที่แบบอื้อยางกะติดมือติดมีด ก็เลยเฮ็ดให้ขี้คร้านในการผ่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอาไว้สิพามาบอกเทคนิคในการลดปริมาณยางขนุนขณะที่เราผ่าขนุนสุกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผ่าจั่งใดให้ได้พูทุกพูของขนุนน่ะเต็มพูบ่ถูกตัดแบ่งครึ่งเนาะค่ะเวลาเอาไปแพ็คขายหรือเอาไปจัดจานก็จะได้พูเต็มๆสวยๆทุกพูเดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งเทคนิคนำกันเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้องนี่เอาไว้เดี๋ยวพาบักมี่มาเบิ่งวิธีการขั้นตอนนำกันค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เอาไว้ก็เฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บักมี่หน่วยใหญ่มาลองเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายจังไดเนาะค่ะเนาะ มาค่ะเริ่มเลย อันแรกน้ำยางเยอะมาก ชึบ โอ้ยน้ำยาง อันนี้คือข้อเสียเนาะค่ะที่ที่เฮาบ่อั่น บ่บ่มเขาไว้ก่อนแล้วก็บ่ได้เอาอั่น ไม้เสียบเข้าไปเขาไล่ยางออกเนาะ อันนี้มันก็จะทำให้น้ำยางเยิ้มใส่มือเรา ค่ะปนี้เราก็ใส่ถุงพลาสติกธรรมดาเขาเนี่ยแหละค่ะถุงก๊อบแก๊บ กำจัดน้ำยางอย่างดีเลยนะคะนี่ นี่ยางก็จะไหลออก ทีนี้เรามาเริ่มกัน โอ้ยหน่วยใหญ่แฮง เดี๋ยวเอามีดกรีด เอามีดกรีดเฉพาะ ผิวของเปลือกเนี่ยนะคะเนาะโดยรอบ ให้เขาแบ่งครึ่งย่ายถึงอันย่าเป้าให้ถึงเนื้อไหมคะ กรีดเฉพาะผิวก่อน โอ้ยมันหน่วยใหญ่เนาะก็สิเฮ็ดยากเนี่ยกรีดไปเรื่อยจนไป ชิดกับฟังพุ่นนะคะ อึ๊บ กรีดไปเลยโดยรอบ ปั๊บ ให้ลงไปถึงผิวนิดๆนะคะให้เขาปรินิดๆอึ๊บ นี่พอมาถึงตรงนี้ก็ว่าบรรจบกันอยู่ตรงขั้ว อึ๊บ อู้ยหนัก เสร็จแล้วเขาใส่มีดตรงนี้ แทงลงไปตรงแกนกลางนะคะ บ่ให้บ่ให้พยายามอย่าให้ถือพู พยายามไม่ให้โดนพูโดนผิวเนาะ ลงไปเรื่อยๆเพราะว่า ขนุนมันลูกใหญ่เนาะ ก็แทงไปเรื่อยๆ แล้วกรีดให้เขา ให้เขาแบะออก ให้เขาสามารถฉีกได้นะคะ อันนี้ต้องมีผู้ซอยเด้อบัดเพราะว่ามันหน่วยใหญ่มันเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ ยางก็จะมีติดบ้าง นี่เราใช้ถุงพลาสติกช่วย นี่แบบนี้ ปึ๊บ นี่ตอนนี้เขาลูกใหญ่มันก็ต้องมีอีก มันต้องมีผู้ซอยอีกผู้หนึ่ง เบิ่งไป อึ๊บ นี่ เอานี่ได้แล้ว
เอารหัสอิหยัง
เดี๋ยวเขาจะผ่าให้ลดขนาดลงจะได้จับจับใบหยิบจับง่ายๆเนาะ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้เอาไว้ที ให้มันหน่อยลงนะคะเนาะ นี่เราก็กลับด้านนี้เขาก็กรีด โอ้เขาบ่พาเขาบ่แบกตามที่เขาอันนี้ไปเนาะ นี่เราก็เฮ็ดให้น้อยลงนะคะเขาก็กรีดผิวคือเก่า เนี่ยกรีดผิวเหมือนเดิม แล้วเราก็มากรีดตรงแกนกลางอีกอย่าให้ทะลุไปถึงเนื้อนะคะ กรีดไปกรีดไป ผิวอยู่ตรงนี้ ขาดไม่ได้ถุงพลาสติก เดี๋ยวเช็ด เช็ดยางออกก่อน นะคะ ระวังมือน้ำเด้อค่ะเด้อ ใช้ถุงพลาสติกกำจัดน้ำยาง เสร็จแล้วเราก็แหวกตรงนี้อีก แหวกตรงนี้ปั๊บ นี่ค่ะ นี่เขาก็จะเล็กลง จะได้จับถนัดถนัดเนาะค่ะเนาะ นี่มันก็จะมีน้ำยางอยู่ตรงนี้เขาก็ ใส่ถุงพลาสติก พอพอมีน้ำยางออกไหลออกเขาก็ใส่ถุงพลาสติก ดูดออกเลย บัดนี้ไอตัวพูน้อยๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความลื่นเป็นเป็นน้ำเขาเอิ้นอีหยังไง มันจะมีความลื่นๆในตัวช่วยให้เขากำจัดยาง ในตัวของขนุนได้นะคะ ส่วนมากยางก็อยู่น้ำขอบเปลือกแล้วก็อยู่แกนกลางเนาะ คว้านแกนกลางออกเลย คว้านออกทีละสั้น พอมีน้ำยางเราก็ เช็ดก่อน มีดก็ต้องคมแน่เด้อค่ะเด้อถ้ามีดบ่คมมันก็จะซ้ำ ผิวขนุนมันสิซ้ำ สิบ่น่ากินปานใดเนาะ อืม ถ้าเขายังเฮ็ดยากเขาก็กรีดใหม่ก็ได้เด้อค่ะกรีดให้เขาเล็กลงอีกนิดนึง
ดูใบไม่มีใบ
นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็จะได้พูสวยๆแบบนี้นะคะเนาะ ไม่ว่าสีเฮ็ดให้เบิ่ง พอเขาได้แบบนี้แล้ว เขาก็จะแกะออกมาอุ้ยปาดกับห้องเนาะเฮ้อ <laughs> นี่ปาดข้างบนอีกนิดนึงค่ะ อืมก็แกะออกมาแบบนี้เลย ก็จะได้ขนุนพูสวยๆ แบบนี้ เฮ็ดขายกัน เฮ็ดขายเอาไปวางไว้ใน อ่ากล่องเนาะก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ บ่มีตัวใดถูกผ่าแบ่งครึ่งนะคะนอกจากที่เขาแหวกแล้วเขาขาด เขาฉีกขาดเป็นจังหวะที่ ลูกขนุนแต่ละลูกมันก็ รูปทรงมันคือกันเนาะ นี่อันนี้ขออนุญาตใส่มือนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไอ้ขอตัวไปแกะพูขนุนแล้วจังมาเบิ่งตอนสุดท้ายกันเนาะค่ะเนาะ ไปเลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องสวยไหม นี่วิธีการผ่าขนุนแบบนี้เอาไว้กะเอามาแชร์ประสบการณ์เนาะเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วครั้งนึงแล้วใช้วิธีที่เอาไว้นำเสนอนี่เนาะก็สิได้พูขนุนแบบสวยๆเต็มพูแบบนี้ เวลาเขาเอาไปเฮ็ดขายหรือเอาไปห่อแพ็กเกจสวยๆเนี่ยก็จะได้พูเต็มๆแบบนี้นะคะเนาะ พูขนุนก็จะบ่ถูกบ่ถูกตัดอะเนาะค่ะบ่ถูกตัดแบ่งครึ่งอะเนาะ วิธีง่ายๆอีกวิธีนึงแต่ว่าถ้าขนุนลูกใหญ่ก็จะต้องมีตัวซอยมีผู้ซอยนะคะเนาะจะสิเฮ็ดออกมาได้ดี
หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ่มากกันหน่อยเนาะค่ะเนาะอ่า มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็ รอติดตามคลิปใหม่ๆที่เอาไว้สิพาไปเบิ่งไปเฮ็ดไปทำอีหยังก็ ติดตามเร็วๆนี้นะคะเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน เจอกันแค่นี้สวัสดีค่ะ